โอเค เอาละครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมนะฮะ สวัสดีทุกคนเลย โอเค คลิปนี้ครับผมจะมาพูดถึงแนวทางการแต่งปืน AR นะครับ หรือว่า Assault Rifle นั่นเองนะฮะ ก็อาจจะเป็นคลิปที่ผมอธิบายยาวนิดนึงนะครับผม ก็ลองไปตั้งใจฟังกันดูนะครับผม เพราะว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนเลยนะครับ นะฮะ โอเค ปืนวันนี้ที่ผมยกตัวอย่างมานะครับผม จะเป็นปืนกิโล141นะครับ นะฮะ นี่ครับ อวด skin นิดนึงนะฮะ skin ทองครับ เพิ่งปลดล็อกมาได้ไม่นานนะ กว่าจะทำได้เลือดตาแทบกระเด็นนะครับผม โอเค มาพูดถึงเรื่องการแต่งปืนกันเลยดีกว่านะครับ หลักการของการแต่งปืน AR เนี่ย มันแทบจะเหมือนกันทุกปืนอยู่แล้วนะแทบไม่ต่างกันเลยนะครับผม ผมขอสรุปง่ายๆให้ฟังก่อนก็คือ อย่างแรกอะ่ะ เราต้องรู้ก่อนว่าเดิมๆเนี่ย ตอนที่ปืนเรายังไม่แต่งอะไรเลยอะ่ะ มันดีด มันค่อนข้างที่จะดีด ปืนดีดลักษณะไหน แนวตั้งหรือด้านข้างนะครับ แล้วก็กระสุนเนี่ยช้าไหม กระสุนแบบพุ่งถึงเป้าหมายอะช้าหรือเร็วนะครับ แล้วก็อย่างที่ 3 ค่า mobility นะครับ ต่ำหรือว่าสูงของปืนที่เราต้องการจะเล่นนะ เพราะแต่ละปืนมันจะไม่เท่ากัน อย่างกิโลเนี่ยเป็นปืนที่ค่า mobility อ่ะ ค่า mobility คือจะเป็นพวกเกี่ยวกับความคล่องแคล่วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรื่องการยก scope เร็วหรือช้า หรือว่าการถือปืนแล้ววิ่งเนี่ยเร็วจะวิ่งเร็วหรือวิ่งช้าเนี่ยอยู่ที่ค่า mobility หมดเลยนะครับ หลักๆคือต้องดู 3 อย่างนี้นะ โอเค ซึ่งไปดูกันเลยนะครับว่าเซตนี้ผมแต่งอะไรยังไงนะครับผม ผมจะอธิบายแบบละเอียดทุกชิ้นเลยนะ อย่างแรกเราไปดูที่ปากกระบอกปืนก่อนนะครับ ปากกระบอกปืนผมเลือกมาเป็น Lightweight Suppressor นะครับผมทำไมถึงคนส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบเล่น Monolithic Suppressor นะ ผมขออธิบายเหตุผลเลยว่าทำไมผมเลือก Lightweight นะครับ Lightweight เนี่ย มันช่วยให้เก็บเสียงถูกไหม แต่ว่าส่วนที่มันลบ อันนี้เพื่อนๆต้องสำคัญมากนะ ต้องลองสังเกตเป็นพิเศษเลยนะ เวลาเราจะแต่งปืนอ่ะ เราต้องดูที่ไอ้เนี่ย pros เหรอ pros กับ cons นะครับ ซึ่ง cons เนี่ย มันลบแค่ damage range เฉยๆนะครับผม damage range คือความเสียหายในระยะไกลนะครับ damage range แปลว่าความเสียหายในระยะไกล มันจะลบส่วนนี้ไปนะครับผม ซึ่งตรงคำว่าถ้าเราไปดูที่stat ที่เป็นหลอดๆเนี่ย ตรง range น่ะจะเห็นว่ามันลบลงไปพอสมควรนะครับ แต่ผมไม่ได้ซีเรียสนะ ผมไม่ซีเรียสเรื่องนี้ ส่วน mobility ลดลงไปแค่นิดเดียวนะครับ mobility จะลดไปนิดเดียวเท่านั้น แน่นอนแน่นอนคือการที่คุณใส่ปากกระบอกปืนเนี่ยมันทำให้คุณยก scope ช้าลงอยู่แล้ว แต่ทีนี้จะช้ามากหรือน้อยเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าคุณใส่ปากกระบอกอันไหน นะ ที่ผมไม่ซีเรียสเรื่อง ความเสียหายระยะไกลเนี่ยหรือ damage range เนี่ยที่ผมไม่ซีเรียสเพราะว่าปืนกิโลผมอะ ผมไม่ได้ต้องการเอามายิงศัตรูในระยะ 200 เมตรขึ้นไปนะครับ ผมย้ำอีกครั้งผมไม่ได้ต้องการที่จะเอาปืน AR เนี่ยมายิงในระยะที่ 200 เมตรขึ้นไปอยู่แล้วนะครับ ผมเลย รู้สึกแค่ว่าระยะ ที่มันยิงได้หรือ damage range ที่มันยิงได้นะตอนเนี้ยที่มันมีอยู่ตรงเนี้ยคือโอเคแล้วสำหรับผม นะ ต่อให้มันเพิ่ม damage range ให้มันเพิ่มขึ้นไปสูงๆเนี่ย มันก็ไม่ได้จำเป็นนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เอามายิงในระยะ 200 เมตรขึ้นอยู่แล้ว หรือแล้วแต่คนเล่นนะ พูดถึงอ่ะ คนที่ เพราะว่าแบบไม่รู้ดิ เพราะว่าอย่างถ้าเกิดปกติอะเล่น AR เต็มที่แล้วก็ใช้ scope แค่ VLK หรือว่า scope คูณ 3 นะครับ เราจะไม่ได้ใช้ถึงขนาดแบบ คูณ 5 คูณ 12 ที่เป็น scope ของ snipe มาใช้กับ AR นะ ผมเลยรู้สึกว่าระยะการยิงอ่ะหรือ damage range เนี่ยมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นที่จะต้องเพิ่มให้มันเยอะนะครับ โอเค ผมเลยเลือกมาเป็น Lightweight Suppressor แต่ คนส่วนใหญ่อาจจะชอบ Monolithic Suppressor นะครับผม ซึ่งเก็บเสียงอันเนี้ย ถ้าไปดูที่ Pros ก่อน Pros หรือ Pros ไม่รู้ นะฮะ มันจะทำให้เก็บเสียงแล้วก็เพิ่ม damage range ขึ้นมานะครับ นะฮะ ส่วน Cons เนี่ยมันจะไปลบ aim down sight speed ก็คือความไวในการขึ้น scope นั่นเองนะครับ มันจะไปลบส่วนนี้แล้วก็ aim walking steadiness ก็คือ aim walking steadiness ก็คือ ในขณะที่เราเล็งเป้าแล้วเราเดินไปด้วยเนี่ย อธิบายยังไงดี มันถ้าแปลเป็นไทยอ่ะคำว่า aim walking steadiness มันคือความมั่นคงขณะที่เราเดินแล้วก็เล็งเป้านะครับ ความมั่นคง ในขณะที่เราเดินและเล็งเป้า ก็หมายความว่าถ้าสมมติค่าเนี้ยสูงสูงใช่ไหม เวลาเรากด เล็งเรากดขึ้น scope แล้วเราเดินไปด้วยเป้าเราจะไม่ค่อยส่ายเยอะครับ เป้าเราจะไม่ค่อยส่ายเยอะนะ แต่ถ้าค่าเนี้ย aim walking steadiness เนี่ยมันติดลบเยอะๆอะ เวลาเรากดเดินยิงอะเป้าเราจะค่อนข้างส่ายเยอะครับ ทำให้เล็งยาก แล้วก็มีโอกาสที่จะยิงโดนศัตรู ยากขึ้นไปด้วย นะครับ ลองสังเกตดู นะครับที่หลอด stat นะฮะ การที่ใช้ Monolithic Suppressor เนี่ย accuracy เพิ่มนะครับ ความแม่นยำเพิ่มขึ้น และก็ระยะยิง damage เพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ ไม่ใช่ จะใช้คำว่า damage เพิ่มขึ้นไม่ถูกนะ เพราะว่าไอ้ปืนกิโลเนี่ย damage มันตายตัวอยู่แล้ว มันคือสมมติผมไม่รู้หรอกเท่าไหร่นะฮะ เพราะมันไม่ได้บอกเป็นตัวเลข มันบอกเป็นหลอด ถูกไหม สมมติ damage มันสัก 40 อย่างเงี้ย damage มัน 40 แล้วการที่ damage range เพิ่มขึ้นมา มันไม่ใช่แปลว่า damage มันจะกลายเป็น 50 หรือ 60 นะ แต่ ขออธิบายอย่างนี้แล้วกัน damage range ก็คือช่วยให้ damage ของปืนเรามันไม่ลดไปเยอะเวลาในเวลาที่เรายิงในระยะไกลนะครับ อย่างเช่นถ้าปืนเรา damage แค่ 40 เนี่ย ระยะที่เรายิงศัตรูเนี่ยสมมติ0ถึง100 เมตรนะครับ0ถึง100 เมตรอย่างเงี้ย damage ปืนเราจะ 40ใช่ไหม แต่พอเกิน100 เมตรอะ damage เราปืนเรามันจะไม่ 40 แล้วนะครับ มันจะเหลือประมาณสมมตินะผมไม่รู้แบบแน่ชัดนะ พูดแบบคร่าวๆแล้วกันก็คือประมาณอาจจะเหลือสัก 35 นะครับ แต่ทีเนี้ยถ้าค่า damage range เราเยอะเนี่ย damage ที่เรายิงในระยะไกลอ่ะมันจะลดน้อยนะครับ อาจจะ สมมติศัตรูที่อยู่100เมตรขึ้นไปอ่ะเรายิงศัตรูที่อยู่100เมตรขึ้นไปอ่ะ damage จากเดิมที่แบบว่า damage เราเหลือแค่35อาจจะเป็นแบบสัก38อะไรอย่างเงี้ย มันจะ น้อยลงนั่นเอง นะครับ แต่มันไม่ได้ทำให้ damage เราเพิ่มขึ้นนะเว้ยแบบปืนเรา damage 50แบบพอไปยิงไกลแม่ง damage range เยอะๆอย่างเงี้ยสมมติ damage range เราเยอะๆอย่างเงี้ย ปืนเรา damage range เยอะๆใช่ไหม damage จากเดิม50มันไม่ได้เป็น60 70นะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะอย่าเข้าใจผิดกันนะ ซึ่งก็เลยกลับไปที่ Lightweight Suppressor นะครับที่ผมเลือกก็คือมันจะไม่ไปลบ Aim Down Sight นะครับหรือ Mobility นั่นเองทำให้ยก scope ไว นะ โอเค คิดว่าเพื่อนๆคงน่าจะเข้าใจละ สำหรับ การเลือกปากกระบอก นะครับ ส่วน Barrel นะครับหรือลำกล้อง นะฮะผมจะเลือกเป็นอันที่2นะครับ Singard Arm 19.8 Prowler อะไรนี่นะครับ โอเคเราไปดูกันมันจะบวก Damage Range นะครับผมก็คือความเสียหายในระยะไกลนะครับแล้วก็บวก Bullet Velocity นะครับคือความไวของกระสุนนั่นเองนะครับ Bullet Velocity คือความไวของกระสุน หลังจากที่เรายิงออกไปเนี่ย กระสุนมันจะถึงเป้าหมายเร็วขึ้นนะครับผม เวลาเรายิงศัตรูเนี่ยเราไม่ต้องเผื่อซ้ายเผื่อขวา เยอะ นะไม่ต้องเผื่อซ้ายเผื่อขวาเยอะนะครับ Recoil Control นะครับผมอันต่อไปนะ Recoil Control คือลดแรงดีดแนวตั้งนะครับ ทำให้ปืนเรานิ่งขึ้นนะฮะ ลดแรงดีดแนวตั้งคืออะไรก็คือปืนมันจะไม่ถีบขึ้นนั่นแหละมันจะถีบขึ้นน้อยลง ปืนมันจะถีบขึ้นน้อยลง นะครับ ส่วน cons ที่มันลบติดลบไปเนี่ยก็คือ aim down sight speed ก็คือความไวในการยก scope จะช้าลงแน่นอนเพราะเราแต่งลำกล้องมาปืนมันหนักขึ้น ถ้าอ้างอิงหลักการชีวิตจริงเลยคือปืนหนักขึ้นมันจะยกเราจะยกปืนขึ้นมาช้าขึ้นนะครับ แล้วก็ส่วนที่ลบไปอันนึงก็คือ movement speed นะครับผมสองอันเนี้ย aim down sight กับ movement speed เนี่ย มันจะอยู่ในส่วนของความคล่องแคล่วก็หรือว่า mobility เอง นะครับ movement speed ก็คือความไวในการเดิน หรือความไวในการวิ่งนั่นแหละเราจะวิ่งช้าลงนะครับ ซึ่ง ยังไงเราก็ต้องเลือก barrel อ่ะส่วนใหญ่เวลาเราเล่นปืน AR เราจะแต่งแบบนี้อยู่ละ เราจะไม่ค่อยไปแต่งพวกอันที่มันไปเพิ่ม mobility นะครับ เราจะเน้นให้แบบปืนเราแบบนิ่งๆยิงระยะไกลได้ดี อะไรอย่างเงี้ย เราเลยต้องเลือก เป็นอันที่สอง หรือจะเลือกอันแรกก็ได้อันแรกผมบอกเลยเฉพาะปืนกิโลนะ แต่ละปืนในหมวด AR เนี่ย barrel มันจะไม่เหมือนกันนะครับ ลำกล้องปืนมันจะไม่เหมือนกันเลย แต่ส่วนกิโลเนี่ย barrel อันแรกก็โอเคนะ ถ้าดูจากค่าพวกเนี้ย ที่เป็นแถบสีเขียวนะครับ Damage Range Bullet Velocity Recoil Control เนี่ยมันจะเหมือนอันที่2เป๊ะเลยแต่แค่มันจะเพิ่มน้อยกว่า นะครับ แล้วก็ด้านอันที่มันลบเนี่ย Guard Arm Single Arm อะไรเนี่ย 16.6 นะครับ มันจะไม่ลบ Movement Speed มันจะไม่เหมือนอันที่2อันที่2มันจะลบ Movement Speed นะฮะอันนี้อันแรก มันจะไม่ลบ Movement Speed แต่ว่าพวก Damage Range Bullet Velocity หรือ Recoil Control นะครับมันจะ เพิ่มน้อยกว่า อันที่2นะฮะ เพื่อนๆลองสังเกตดู ถามว่าอันไหนดีกว่ากันก็แล้วแต่เพื่อนๆแต่งนะครับแต่ว่าผมว่าอันที่2ดีสุดแล้ว นะ อันแรกก็ดีอันแรกมันจะได้ค่า mobi เยอะหน่อยแล้วก็ ทำให้ปืนเราแบบคล่องแคล่วขึ้นอะไรเงี้ยครับมันจะได้ mobi เยอะนิดนึง แต่ว่าก็ต้องแลกมาด้วย Damage Range Bullet Velocity Recoil Control ที่สู้อันที่2ไม่ได้นะครับ โอเค ส่วนชิ้นที่3ที่ผมแต่งนะเป็น GI Mini Reflex นะครับ เป็นหรือว่า เลขภาษาที่คุ้นเคยก็คือ Red Dot เป้า Red Dot นั่นเองนะครับ เหตุผลที่ผมใช้อันนี้เป็นเพราะว่า GI Mini Reflex เนี่ย เป็น scope เล็กนะครับ scope เล็กที่ ดีที่สุดแล้วในหมวด scope เล็กนะครับ ถ้าเราไปเทียบกับ scope อื่นเนี่ยอย่างเช่น Holo นะครับ Holo นี่นะ Close Combat Holo Sight นะครับ ถ้าลองดูดีๆเนี่ย Holo อ่ะค่า mobi จะน้อยครับ มันจะลบค่า mobi เยอะกับ control นะฮะ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับ GI Mini Reflex เนี่ย GI Mini Reflex Mobi จะดีกว่านะครับ เพื่อนๆลองสังเกตนะ เปรียบเทียบกันใหม่อ้าวอันนี้ Holo ดูที่ stat ตรงค่าหลอดนะครับ อันนี้ GI Holo GI ซึ่ง scope แต่ละอันเนี่ยมันก็จะ บวกลบไม่เหมือนกันเช่นกันนะครับผม อย่าง Holo เนี่ยมันจะเขียนว่า precision sight picture นะครับ ก็คือทำให้เรามี เป้าให้เราเล็งนะครับ ส่วน cons เนี่ยมันลบ aim down sight speed ก็คือความไวในการขึ้น scope จะช้าอยู่แล้วถ้าเราใส่ scope เพราะปืนมันหนักขึ้น นะปืนมันหนักขึ้นเราเลยยกช้า นะครับ โอเค ส่วน เนี่ยอย่าง aim off reflex sight ก็ไม่น่าใช้นะครับในส่วนตัวผมเพราะว่ามัน Mobi มัน ลบ นะครับ มันช้า มันยก scope ช้ากว่าที่เราจะใช้ GI Mini Reflex นะครับ โอเค ส่วน อีก scope หนึ่งที่ผมแนะนำให้ใช้กับ AR เลยก็คือ VLK 3.0 Optic อันนี้ดีมากนะครับ pro player หลายคนเล่นกันเยอะมาก เพราะว่ามันเล็งง่าย นะ มันจะเป็นเป้าจุดและเล็งง่ายนะครับ ยิงใกล้ก็ดี ยิงกลางก็ดีนะครับ ไกลไม่ต้องพูดถึงครับระยะไกลนี่ปล่อยให้เป็น sniper ไปนะฮะ คำว่าไกลของผมนี่หมายถึงว่าระยะ 250 เมตรขึ้นไปนะครับ ถ้าใกล้ก็คือ0ถึง0ถ้าใกล้คือ 0 เมตรถึง สัก 70 เมตรแล้วกัน อันนี้ใกล้นะครับ แต่ตั้งแต่ 70 เมตรจนถึง 250 เนี่ยจะเป็นระยะกลางแล้ว จริงๆ 200 เมตรนี่ก็เริ่มไกลละ โอเค ก็เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยว่าผมใช้เป้าอันไหนนะครับ โดยการไปที่ Customize นะครับ แล้วก็ไปที่ Reticle นะฮะ มันจะมีให้เราเลือกเป้าได้นะครับ ว่า scope เราอยากใช้เป้าแบบไหน ซึ่งส่วนตัวผมชอบเป้าจุดที่สุดแล้วนะครับ นะฮะ เป้าสามเหลี่ยมผมไม่ชอบนะครับ เป้าบวกไม่เล่นเหมือนกันนะฮะ อันนี้เป้ากลมผมก็ไม่ชอบนะครับ แต่ก็ต้องทำทางนี้ถ้าเพื่อนอยากได้ scope อื่น เอ้ยเป้าอื่นเนี่ย เพื่อนๆก็ต้องทำการปลดล็อกนะครับ โดยการทำ quest ของมันนะฮะ แต่ละเป้ามันก็จะมี quest ไม่เหมือนกันนะ ก็ลองไปอ่านๆดูนะฮะ ส่วน Unbarrel ครับ Unbarrel หรือด้ามปืนนะฮะ Unbarrel นะครับ ส่วนนี้นะฮะ ผมจะเลือกใช้เป็น Commando Force Grip หรือว่า grip สามเหลี่ยมนะครับ เรียกแบบบ้าๆ grip สามเหลี่ยม ที่ใช้ก็คือ เหตุผลนะครับ ที่ใช้เพราะว่า มันจะเพิ่ม บวก recoil stabilization นะครับ ทำให้ ลดการส่ายด้านข้างนะครับ เวลายิง ทุกครั้งที่เวลาเรายิงเนี่ย ปืนแต่ละแบบอ่ะมันจะส่ายไม่เหมือนกันนะครับ บางปืนจะส่ายขึ้นนะครับ บางปืนจะส่ายด้านข้าง ซึ่งกิโล141เนี่ยจะเป็นปืนที่เดิมๆถ้ายังไม่แต่งเลย จะค่อนข้างส่ายด้านข้างนะครับ มันจะไม่ส่ายขึ้น ผมเลยเลือกเป็น grip สามเหลี่ยมมานะฮะ Recoil Stabilization นะครับ จะช่วยลดการส่ายด้านข้างนะครับ ส่วนแล้วก็บวก Aiming Stability ด้วยนะครับผม Aiming Stability ก็คือ การที่เรา เล็งเป้าเฉยๆ แล้วเป้าเรามัน มั่นคงแค่ไหนครับ ถ้าแปลเป็นไทยคือความมั่นคงในขณะที่เราเล็งเป้านะครับ เกมเนี้ยมันจะเห็นผลมากๆเลย กับพวกปืน snipe ที่ใช้ scope ไกลๆนะครับ ถ้ายิ่ง aiming stability เราเยอะอะ เวลาเราเล็งเฉยๆเวลาเรากดเล็งอะเป้าเราจะส่ายน้อยมากนะครับ เพื่อนๆต้องลองสังเกตกันนะครับ ไม่รู้ว่าคนที่เล่นใหม่อาจจะฟังแล้วงง คนที่เล่นใหม่อาจจะฟังแล้วงง แต่ว่าค่า aiming stability เนี่ยมันจำเป็นมากสำหรับพวกปืน snipe นะครับ แต่ถามว่าปืน AR จำเป็นไหมผมมองว่าไม่ค่อยจำเป็นนะ แต่ถ้ามันปืนพวกจำเพศพวก snipe จำเป็นมากนะครับ เพราะเราเวลาเรา เล็งไปที่ศัตรูที่อยู่ไกลแล้วแบบเขาแบบตัวเล็กๆอ่ะเขาโผล่มาแค่ครึ่งตัวหรือโผล่มาแค่หัวน่ะ มันจะเล็งยากครับ ถ้าเป้าเราส่ายนิดเดียวอ่ะตอนเราเล็งถ้าเป้าเราส่ายแค่นิดเดียวมันก็หลุดเป้าแล้วถูกไหม แต่ถ้าค่า aiming stability เราเยอะๆครับ เวลาเราเล็งธรรมดาเนี่ย มันจะเหมือนเรากดกั้นหายใจอ่ะหรือกด shift อ่ะ เพื่อนๆเคยแบบเล็งเป้าแล้วกด shift ไหมเป้าเราจะนิ่งกับนิ่งกริบเลยมันจะไม่ส่าย แต่พอเราปล่อยปุ่ม shift ถ้าใครที่เล่นคอมจะเป็นปุ่ม shift แต่ถ้าเกิดคนที่เล่นในจอยจะเป็นปุ่มอื่นผมไม่รู้ นะ แต่เกมเนี้ยมันจะมีปุ่มการกั้นหายใจ กดกั้นหายใจปุ๊บแล้วเป้าเราจะนิ่งเลย พอเราปล่อย ปุ่มกั้นหายใจปุ๊บอะเป้าเราจะส่ายละส่ายตามค่า aiming stability ที่เรามี นี่ถ้าเรามีเนาะเยอะเป้าจะส่ายน้อยนะครับ แต่ถ้าเกิด aiming stability เรามากใช่ไหม ก็จะส่ายน้อย เออ แต่ถ้าค่า aiming stability เราต่ำ มันก็จะส่ายเยอะ โอเค แล้วไปดูทาง ที่มันลบบ้างนะครับ cons นะครับของ grip สามเหลี่ยมอันนี้นะ มันจะเป็นลบ movement speed ก็คือความไวในการวิ่งของเรา แค่นั้นเลยจะลบแค่นั้นเลยนะครับ แล้วก็ดูตรง stat ที่มันเป็นหลอดนะ เพิ่มมาเยอะนะ เหตุผลที่บางคนอาจจะไปใช้ grip แท่ง บางคนอาจจะเล่น grip แท่งก็คือ Merge Force Grip นะครับ อันนี้จะเพิ่ม Recoil Control นะครับผมคือลดแรงดีดแนวตั้งนั่นเอง หรือว่าลดการส่ายแนวตั้งนะครับ แล้วก็เพิ่ม Hip Fire Accuracy นะแต่ว่า grip แท่งเนี่ยมันจะไปลบ aim walking movement speed กับ aim down sight speed aim walking movement speed คือความเร็วในการที่เราเดินเล็งนะครับเดินไปด้วยเล็งไปด้วยเนี่ย เพื่อนๆเคยสังเกตไหมว่าการที่เรากดเล็งเป้าแล้วเรากดเดินไปด้วยอ่ะ มันมีความเร็วในการเดินของเราอยู่นะ ถ้าค่า aiming walking movement speed เราต่ำ แบบหรือว่าโดนลบเยอะๆเนี่ย เวลาเราเดินแล้วเล็งไปด้วยเนี่ยตัวเราจะเดินช้านะครับอย่างเช่นพวก snipe aim walking movement speed จะค่อนข้างต่ำทำให้เราเดินไปด้วยเดินไปด้วยแล้วช้านะฮะ แล้วก็ aim down sight speed ก็คือความไวในการยก scope ในการขึ้น scope นั่นเอง นะครับ ส่วน hip fire accuracy นะครับผมคือการยิงดิบ ภาษาบ้านๆเรียกว่ายิงดิบก็คือการยิงแบบไม่ได้ขึ้น scope เลยก็คือการยิงแบบไม่ได้ขึ้น scope ไปแหละก็คือยิงไปเลยอ่ะไม่ได้กดเล็งก่อนอ่ะ ไอ้ grip แท่งเนี่ยจะช่วยเพิ่มความแม่นยำในการยิงดิบของเรา นะครับ จะเพิ่มช่วย ในการยิงดิบของเราด้วยนะฮะ โอเคเหตุผลที่ผมไม่เลือก grip แท่งเป็นเพราะว่าปืนกิโล141เป็นปืนที่ไม่ได้ดีดด้านบนนะครับหรือว่าดีดแนวตั้งมันจะชอบสายข้างอ่ะ ผมเลยใช้ Commando Force Grip โอเคไปต่อที่ magazine นะ magazine ผมเลือกใช้เป็น แม็ก60นะครับผม เหตุผลที่ เลือกใช้แม็ก60นะครับเพราะว่ามันเยอะกำลังดี นะครับกำลังพอดีแล้วก็ ค่า aim down sight movement speed เนี่ยมันไม่ลบเยอะนะครับ แล้วกิโลเนี่ยเป็นปืนที่พิเศษอย่างหนึ่งคือมันจะมีแม็ก100นัดนะครับถ้าเพื่อนๆเล่นปืนเนี่ยจนแบบปลดล็อกเลเวลแล้วอะ ทุกปืนมันจะมีการ มันต้องเก็บเวลถูกไหมแต่ละปืนอะเก็บเลเวล เพื่อปลดล็อกของแต่งนะครับมันจะมีแม็กร้อยนัดด้วย นะฮะเหตุผลที่ไม่ใช้แม็กร้อยนัดก็คือมันยกช้าครับการที่เราใช้แม็กร้อยนัดเนี่ยปืนมันจะหนักแล้วเราจะขึ้น scope ช้า นะ ผมก็เลยเลือกที่60นัดนะครับ50นี่น้อยไปนิดนึงผมเลยไม่ใช้นะ50มันแบบ มันเก็บ2ไม่ได้ครับมันไปฆ่าเขา2ตัวไม่ได้อะแต่ถ้า60แบบพอฆ่าเขาประมาณสักพอที่จะฆ่าคนได้ประมาณ2คนอะแบบยิงเสร็จแล้วเขาน็อกแล้วก็ซ้ำตายอะไรเงี้ย2ตัว ก็เลยเลือก60มานะครับ โอเค ก็สำหรับกิโล นะทางการแต่งประมาณนี้เลย นะครับผม ส่วนสต็อกเนี่ยสต็อกหรือว่าท้ายปืนผมไม่ใส่อยู่แล้ว นะ เพราะว่าส่วนใหญ่การใส่ท้ายมันจะเพิ่มพวก เน้น mobility ครับ เน้นความคล่องตัวนะฮะ เนี่ยอย่างอันแรกเนี้ย อันแรกเพิ่ม aim walking movement speed ก็คือความไวในขณะที่เราเดินแล้วก็เล็งเป้าไปด้วยนะ เออ ส่วนอันนี้ อันที่สอง aiming stability ก็คือความมั่นคงในขณะที่เราเล็งเป้า มันก็เหมาะกับ snipe อ่ะ มันเหมาะกับพวกปืน snipe ปืน AR ไม่ได้จำเป็นอ่ะ คือหลักการแต่งปืน AR ขอให้ทำไงก็ได้ให้ยก scope เร็ว ยก scope เร็วแล้วยิงนิ่งนะครับ เป้าเวลายิงไปแล้วเป้ามันไม่ดีดนะครับ ไม่ส่ายซ้ายขวาเยอะ ไม่ส่ายขึ้นบนลงล่างเยอะนะครับ หลักๆของการแต่ง AR แค่นี้เลย แค่นี้จริงๆ นะฮะทวนอีกรอบสำหรับใครฟังไม่ทัน การแนวทางการแต่งปืน AR คือทำไงก็ได้ให้ขึ้น scope เร็วนะครับ ให้ขึ้น scope เร็ว ก็คือ aim down sight speed นะครับ หลักๆจะอยู่ที่ aim down sight speed นะ ส่วนอันที่ 2 ก็คือพวก recoil นะครับ recoil stabilization สองอันนี้นะครับทำไงก็ได้ให้ปืนเรายก scope ไวแล้วก็ไม่ส่ายซ้ายส่ายขวาส่ายบนส่ายล่างนะครับ โอเค โอเค ก็คิดว่าพอจะเป็นประโยชน์กับใครหลายคนนะครับในแนวทางการแต่งกิโลนะครับผมก็ ยังไง สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม